สวัสดีค่ะเจอกับเตยอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เตยก็จะพามาชม ShowRoom Deepal Eaksaha Korat ของเรานั่นเองค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยการก่อสร้างของเขาเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วไปดูกันเลย โอ้สร้างเร็วมากค่ะทุกคนดูสิ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราแอบมามองดูก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะแบบว่าต่อเติมไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าอย่างที่ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยยังเป็นเสาเดี่ยวอยู่เลย ยังเป็นหนึ่งชั้นตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบเออมีการต่อเติมชอบที่สุดของการก่อสร้างคืออะไรรู้ปะคือมันมีแมคโครน้อยทุกคนชอบมากมันน่ารักนะ <laughs> ขออนุญาตแล้วนะคะ ในการที่จะพาเข้ามาชมการก่อสร้างของดีพอเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่บอกว่าเฮ้ยซื้อรถไฟฟ้าไป ShowRoom อยู่ที่ไหนมีศูนย์บริการหรือเปล่า อุ่นใจได้หายห่วง เพราะว่าตอนนี้ศูนย์บริการของเรามีให้บริการอยู่นั่นก็คือ ShowRoom นิสสันเอกสหกรุ๊ปอยู่ติดกันเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะสร้างที่เป็นของดีพอเองนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเสาเข็มแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วอย่างที่ได้เห็น แล้วก็มีรถสต็อกแน่นพร้อมส่งมอบทุกคัน อันนี้จะเป็นการทำงานของทีมช่างนะคะ แต่ว่าเราเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมด้านนอก และนี่นะคะก็เป็นความคืบหน้าของการสร้าง ShowRoom Deepal Eaksaha Korat ของเรานั่นเองค่ะ อย่างที่ได้เห็นไปนะคะว่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็คือยังเห็นแบบว่าไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะว่าโครงสร้างของเขาจะเป็นประมาณไหน แล้วก็อุ่นใจได้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อรถไฟฟ้าจากทาง Deepal Eaksaha Korat ของเราไป ก็คือมีศูนย์บริการมี ShowRoom อย่างแน่นอน แต่แค่ขอเวลานิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ และท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามแคมเปญพิเศษเกี่ยวกับรถไฟฟ้า หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า แปด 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 ค่ะ